ลูกชายหน่อยเล่า
สบายดีพี่น้อง
เออ
พี่น้องสบายด
กินข้าวพี่น้องีเอ้ย
พี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้
กินข้าวน้ำกันเด้อวันนี้มือสิเมื่อที่จากอีพ่ออีแม่หาลูกหาหลานเมื่อ
อ ดีใจหลายลูกสาวมาเยี่ยม
อืมจะกลับกรุงเทพมาหาแม่ว่าจิ
อืม
มาเด้อพี่น้องเนาะ
มาแล้ววันนี้ลูกฮักมาแล้ว
เออ
บ่มาก็โทรหากันประจำอืมโทรหา
อ่า
อืม
ส่งของอยู่ของกินให้ประจำ
ยัง ยังแซ่บอยู่บ่แม่ต้มไก่แซ่บ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยแซ่บคือเก่า
มื้อนี้แห้งแซ่บกว่าเก่าแล้วเนาะแบบน้ำนัวมันออก
มันต้มอืมผู้ใดต้มผู้ใดต้มนะผู้ใดต้ม
ลุกแล้วลูก
อืม
คือแซ่บ
อื้อ
ใจ
ฝีมือแม่เลยว่าเอามามาบวงมาก่อนเลย
มันไปสั่งอันแม่กินข้ามไปต้มไก่ให้แน่
บ่วงมาพอหรือว่า
ไปต้มมันให้แม่ให้ยายแม่กินข้ามแม่กินข้ามไปต้ม
บ่วงมา
บวง
แซ่บ
พอใจ
บวง
อืม
บวงครับ
ก็เลยเว้าหยอกคือมองคือมองผ่านแม่ว่ะไว้ว่า
ไว้แตกครับ
เออลืมไปว่าเซฟก็อยู่นำก็แบบ
นานากินเบิดบักหลายบ้าบอยกันเบิดถ้วยหนึงมื้อคืน
เป็นเป็นกันเองอะนะพี่น้องเอ้ยธรรมดาธรรมดามาอยู่นำกันกับ
แม่น
เราลูกกับเต้าแล้วเลย
บ้านสีเขียวกับลูกหลานข่อยผู้หนึ่งเด้อแม่เพิ่นแม่นวลก็ไล่ๆกันเป็นหมู่กันก็ยายเขียวรุ่นเดียวกัน
สรุปแล้วก็มีแต่ลูกตะลานแหละมาเมื่อคืนน่ะเป็นเป็นลูกอีแม่เบิดหั้นแหละ
แม่น แม่น เพิ่นมาผูกเอาเป็นแม่เมิดเมื่อคืนเนี่ย
ที่มากันเบิดเมื่อคืนนี่ก็พี่น้องเอ้ยมาผูกแขนเอาเพิ่นเป็นแม่เบิดสุขุสุคน
เบิดบ้านน้ำมงบัดเนี่ยรู้จัก
จนจะครึ่งบ้าน
โอ้ยบ้านเลยของเรานั้น
ตากับอีแม่
กินแล้วนี่ก็สิเอาขึ้นสิขึ้นไปเรือนแม่คิงคำแล้วก็เพิ่นสิผูกแขนให้
อันนั้นนาเล็กนาเรียมมาเดี๋ยวผูกเมื่อคืนนี่เพิ่นบ่อยู่
แม่น
มันเขา
พระแม่คิงคำก็สิผูกแขนให้เจ้านายเพิ่นแล้วก็สิเมื่อประมาณออกรถจักโมงนี่แม่
เก้าเพิ่นว่าเก้าโมงประมาณเก้าโมง
เก้าโมงออกรถสิบโมงสิบโมงก็น่าสิฮอดสวรรค์
เออกินแล้วก็เตรียมไปเลย
พี่น้องเอ้ย
ก็สิไปแวะกาฬสินธุ์บ้านนาเรียมแล้วก็จังเข้ากรุงเทพไปกินข้าวเที่ยงกาฬสินธุ์
เลยแหละ โอเคแล้วแม่จะกินยางออกมา
โอ้บ้านเพิ่นอยู่กาฬสินธุ์บ่
โอ้ บ้านบ้านผัวพี่เลี้ยม
บ้านบ้านบ้าน บ้านแฟนเพิ่นตัวนาเรียมเพิ่นอยู่สุรินทร์
อืม เออ
แม่นเพิ่นมาทำมาหากิน อันนั้นเพิ่นรวยอีหลีบ่บ่บ่รวยเด้อล่ะเพิ่นขี่รถเบนซ์ไปทำงานเพิ่นนี่น่ะ
โอ
นาเรียม้น่ะ อืมมันรวยทั้งคู่เพิ่นพูดจังหนึ่งเพิ่นสิมาคบเฮาเอาเฮาสิเนาะ
เออ
อืมเห็นที่แล้วเฮ็ดกับข้าวถือกปากป้ามามาผมไปส่งมามาเฮ็ดให้กินก็ไปส่งสองสามทุ่มนั่นน่ะ
อืม
กลับไปไปส่งแม่สองเทื่อแล้วอืม
แม่นหั้นแหละแม่เอ้ย
เอาป้าไปด้วย เอาป้าไปเป็นแบตเตอรี่หอดกาฬสินธุ์
ในคน
อืม อันเพิ่นว่าอันเลขาไม่ได้เรื่องเพิ่นว่าเมียเพิ่นเลขาสองคนขึ้นรถหลับอาศัยไม่ได้เพิ่นว่าอ้าวเอานินทาในกล่องเลยบัดนี้ อืม
สบายดีพี่น้องเฮาก็สิกินข้าวกันพี่น้องเอ้ย
มามากินข้าวบัด
อืมกินเขาว
ไปเฮียนแม่กินข้ามไปเอไปกินหลับเต้า
อืม
อืมพ่อ
รู้สึกคือสิอิ่มแล้วไปกัน
บ่บ่บ่กินแล้วแล้วแล้วบ่กินแม่บ่ลำไรด้วยน่ากิน
แล้วก็แล้วเนาะ
เออก็กินคำหนึ่งสองคำพอเป็นพิธีแล้วก็ยาเฮาบ่อยากดอกอืม
อืม อืม แม่นพ่อบาเพิ่น พ่อเพิ่นบ่เสียน้ำใจ เนี่ยลูกได้จังซี่ก็แล้วล่ะก็อีแม่จำ
อืม
ต้องกินเขา
หมดบ่
ต้องเจ็ดน้ำตา
เพราะมันมีหมดแดงในกกขี้เหล็ก
เออ
มันยังไม่ได้หน่อย
บ่
หมดแดงสุ่มนะ
มันบ่เป็นหยัง
ว่ามันบ่ขึ้นเอาต้นนั้นบ่ค่อยมี
จะไปกินใจหลายอยู่ดิแจกหลายดิใจคนเบิ่งห้อยห้อยคนเจ็บเออ
ลาย
ได้ลายยังได้ลาย
ทำไมเจ้าขึ้นได้บักย่างบักหลายหนึง
เออไปขืนเอาโลดแม่สิปาก
อันนี้แม่เก็บยืนเอาต่ำๆหนึ่ง
อืม
ขาวพร้อมจนหนึ่งบ่แดงเด้
อืม
อืมจนโรงเรียนหม่องเก้าอี้นะมันออกไปทางหัวบ้านผีสมแมันบ่หลังใหญ่ๆน่ะ
ว่าแล้วจมหาลูกอยากให้ลูกมา
อืมอืม
อีแม่เห็นเลยเพื่อนชาวจ่อย
นั่นใส่ก่อน
เพื่อนชาวจ่อย
มันจึงบ่ฮักเก็บผักขี้เหล็ก
บ่ บ่ได้เบิ่ง
เจอเขาเก็บพักกิเละทะเล
อาสิแม่น
เขาเอฟซีเฮ็ดให้
อืมก็เห็นอยู่หูอยู่
โอ้ยเดินหาจ่อย
แล้วจอยหัวปลูกนะ
เอ้ย
บ่บ่เว้าถึงสายาเพิ่นก็เอิ้นตะกี้เนาะ
เออแม่นหัว
อีหัวโปกเพิ่นว่าอืม
หัวโปกอะไรได้แต่มันยังน้อยได้
เออเพราะว่าพวกว่าบอยเว้าหยอกเล่านี่นะอืมอืมก็เทยหัวโปกเพิ่นว่ามันก็หัว
อืมก็แม่นอะไรอยู่ อืมมัน มันก็หัวหลกโลอยู่ได้
แต่เราดีอยู่เด้เว้าถึงเราเฮ็ดไปงานใดเราไปซอยหมดเนาะอืมเห็นทุกงาน
อืม มัน
เราเต็มร้อยอะ
แต่มันยังน้อยว่าหัวโปกอะไรเดียวนี่ค่ะ
แต่แม่เราก็เป็นแต่เหลือตน
ประชาแป้งก็อิ่มเลย
ยิ้มเราได้บัดนี้พ่ออิ่มแม่กินกับบ่าวใจกินให้อิ่ม
เนี่ย ลูกกินหน่อยแหละ
ไรบ่ทำนี่ละยามมื้อเช้าอะเอาแตงโมอั่นสิซื้อบัดเมื่อมันสิพากันแวะซื้อแตงโมได้ใจ
โดยแม่
เพิ่นจะอันนานะเราเสียเมื่อให้ลูกแล้ว
โดย
เพราะว่ามันหวาน
มันดูไข่ไก่จานห้างมันแตกคือห้อง
กินในความแตงโมเลย
นี่เด้สิเอามากิน
อืมไปกินเลยแม่
มันแป้นเฮียนไหมมีแต่ใหม่งามๆพอใหม่อีหยังจังซี่
ไม่เปื่อย
บ่อื
ไม่เปื่อยไม่จิ๊บ
มอยู่อยู่จ้างพุ่นส่วนมากก็เป็นไม้ย่าง
อืม
ไม้ย่างไม้กระย่องไม้แต่อยู่บ้านละเอียดน่ะไม้ย่างหมู่เอาเอามาเฮ็ดขี้ตกไหมเฮ็ด
เออ
แม่นอันนี้หมด
กระบองไหม แม่น
หมดไต่น่ะหมดดำ
เออแม่ย่างกับมี่พ่อแม่
ปลาย่างเลยแหละมีแต่ปลาย่างย่ามนั่นเฮ็ดพอฝ่ายออก
ป้า
อื ม
เฮ็ดพอหนังสิบ่ค่อยมี
อืม
อืมย่ามมันแตกเป็นเพิ่งเป็นหาก
ป่ะ
อื
โอ้ยเก็บมวนนู่นเป็นกระตา
ม
ถ้าป่าย่างนี่เฮ็ดก่อเฮ็ดโขกแม่เจ้า
แม่นเฮ็ดก็ออกดีเฮ็ดก็เฮ็ดโคก
มีแต่ดอกใหญ่ๆที่เขาไปเก็บเขาเห็นในคลิปนะ
แม่นแม่น นั่นล่ะจังซั่นล่ะคือกัน
อืมเขาเจ้าเก็บมันเนาะ
แม่น
เออ
ปลาย่าง
นี่แหละพี่น้อง
ถ้าป่าย่างเลยมันมีโลเฮ็ดอันนั้นนะ
จักเดือนพยาบาลเท่านั้น
ปีละเทื่อหรือสองเทื่อเพราะว่าหยุดจังเมื่อคันมีธุระคันยามเพิ่นบวชหรือว่างานแต่งจังเมื่ออีกจังซี้
อืม อืม
พ่อแม่บ่ยังก็อยู่ไผอยู่มันแต่ว่าโทรหาเอื้อยแทบทุกมื้อมีมานี่บ่ได้โทรบ่มันใจขาดแล้วบ่ปานนี้เอื้อยกันน้องบ่โทรก็โทรไปหาลูกบอกมาให้โทรมาหากูแน่โลดเป็นจังซั่นเว้าให้น้องฟังหมดมีหยังมีหยังอืมแม่ผู้ที่สองเนาะ
อืม
ย้านแต่น้องบ่ได้กินคืออีแม่นี่ล่ะ
อืมอืม
ฝากข้าวฝากนั่นฝากนี่มานำรถตู้
โอ้ที่อีแม่ว่าผู้เพิ่นนั้นพากันของป่ามาให้กินนะบ่แม่ของกันบ้านเฮาน่ะ
แม่น แม่นอีแม่ลูกพี่สาวคนที่อยู่เฮียนแท่นมูนว่าไง
อื
เฮ็ดหยังทุกอย่าง
เรือนมูลแม่เลี้ยงแม่
ไอ้หน้าตาก้าก็มี
มี
มีเบิด
เขาเห็นหน้าบ่
มีแบ่งหมดแล้ว ลูกได้หกไร่แล้วก็ได้สวนแบ่งไปยิ่งสามคนได้ผู้ละล็อกแต่ยาวหน้าหกไร่ก็กินบ่หมดดอกแต่ก็บ่ได้เฮ็
พูน
โอ้เฮกตาร์หนึ่งหน้าเขาบ่ได้พอไหลเลยพอไหลเลย
ดดอก อืม อืมหกไร่มันมันทงนี่สามทงพุ่นสองแบ่งกันเนาะซุ่มผู้ชายได้หมองละหมองแต่ไม่ยิ่งได้หลายกอ
อืม
อีแม่ให้ไม่ยิ่งหลายกอ
เออ
ซุ่มผู้ชายเพิ่นว่าเอาเพิ่นก็เปลี่ยนเป็นเงินไปเพิ่นก็ขายให้น้องไป
โอ้ย หวันเลย หวันได้หากันบ่ได้หากัน
เป็นจังซั่น
มาได้หากัน
ให้หน้าไปตั้งเขา
มันได้หากัน
ตะพัดใหญ่มาได้ฮู้ว่า
อีหนังลูกเอา
ผู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นคนเล่าเขาบ่เคยอึดเขาจักมื้ออืม
นี่ ก็บ่ทันแท้บัดนี้ กินข้าวก็ได้กินน้ำลูกที่งอกตัวใหญ่เบิด
แบ่งไปตระกูลหน้าหลายอยู่ อืม
ไปย่างเขาเจ้าห้อง
แม่นไป ไป
อืม
ห้องไข่ก็อยู่น้ำห้อง
เอาลูกเฮ็ดกิน
ไข่บุกแคนก็อยู่น้ำห้อง
ไปไปเพิ่นสิคล้อง
ล่าสุดโจปลาขาวป้าลูก
เบิ่งฮะ
อืม
ว้าวหันแล้วนะแล้วเขาโยมไป
ล้างมือก่อน โอ้ยลืมสบายลืมพี่น้องบัดดีบัดดีไว้
พอกินเดียวเดียวกันนะ
นี่พี่น้อง
บ่อีพอกินเส้นใหญ่น่ะแต่มีหมูสับอีพอหมูสับใส่แซ่บลูก
ผมไปฝากไปไป พูน
แต่กี้เห็น
ชิ้นใส่แซ่บ
พูนลูกสาวพูนถืบตีนหายแล้วพี่น้องพูนพูนพูนเพิ่นบ่ได้เบิ่ง
โอ้พ่นพ่น อันนี้ต้องเจ้าสิไว้ใจ
แม่นแม่
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิแม่ป๋าอีพ่ออีแม่แล้ว
ยังยังช่องเก่า
ลูกหลานแล้ว
อ่านั่งเฮียงข้าง
ปีใหม่
สาม
กันนะพี่น้อง
สองขึ้นบ่แม่สามไปขึ้นมาบ่
สามกับขึ้นมาอยู่พุ่น
น่าสิมีที่
สองคืนสามคืน
คืนที่สี่
สามคืนนี่พอนอนอยู่พุ่นคืนหนึ่งมันว่ามานอนนี่สองคืน
สี่พอดีสี่คืนฮอดบ้าน
แม่สามคืนสี่มือนะ
สี่คืนสามมื้อ
สี่คืนบ่แต่คืนวันศุกร์เนาะ
สามหมื่นสี่ขึ้นบ่
อืมแม่นสี่คืน
แม่นเพราะว่ามื้อมื้อมื้อแรกนี่ก็เป็นคืนที่สี่
แม่นแม่นถูกต้องมื้ออื่นละมือ
อือฮึ
หาใครแน่แต่ว่าบ่ายโมงกลางคืนเนาะน่ะสิฮอดน่ะสิฮอดหอแม่
แม่นแม่นเดี๋ยวนั้นน่ะก็สิไปส่งแม่แม่ก่อนแล้วก็จังสิไปพุ่นอืมแล้วต้องไปส่งข่อยก่อน
เฮ็ดอันนั้นดอก
แล้วเราสิเข้าบ้านก่อนก็บ่ฮู้คิดว่าไปส่งก่อนจังสิเข้า
อีแม่น่ะอยู่อ่อนนุชได้อเนาะ
แม่นบ่ไกลกันก็เรานั่งแท็กซี่ก็ร้อยกว่าบาท ไป
ตอนนี้ก็สิพากันอันนั้นให้พี่น้องแต่ว่า
แล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวโตไปแล้วจังหน่อยเอ้ยเอ้ยอิหยังดอกอิหยัง
มันถนนตรงมันบ่ได้ซอกแซกเนาะสุยเนาะ
แม่น
เอานั่งมาน่ะ
อัดอัดประตูครับอัดประตู
ไปหาหวีกันก็สิคือกว่ากระเป๋าอันหวีในกระเป๋าบัดนี้เอาแม่แม่เกี่ยวกับบ้านได้เห็นแล้วกวดเดินอยู่แล้วหนึ่งเขาอยู่
อืม
อีแม่ไปบ่รู้ว่าได
อาตีนอนหงายกระเดือโกนทวนทวนอยู่
เออ
เออ
ไปสร้างแล้วมันดื้อ
อัน อันอีแม่อันแม่พุดยายคือบ่คนไทยคือเว้าว่าโดยก็ต้องครับตัวเพิ่นว่า เพิ่นคือเว้าจังซี่อุ้ยทำเว้าอันถ้ามาอาบน้ำละใจอันโยแอนอาบแล้วเหงื่อแตกเหนียวตุยตุยแตงบ่นอนบ่นอนน้ำยายเงิงนี่สินอนน้ำยายพุดยายเงินอย่าไปนอนพุ่น
อ่า
เพิ่นกำลังเฮอคันมันอยู่จังสามมือยันแลนน้ำกลน
อ่า
เอ
แล่นอันนี้แหละ
ไปฮอดบ่ได้บอกว่าดีดีใจเพิ่นมาแต่ไปงานงาน
เออ
เพิ่นว่า
พอดีกับพ่อกับแม่เพิ่น
คนไทยคือมาเว้าแนวนี้
เออ อันยายพดหวัดดีครับเพิ่นว่าเหยียบขายายเงี้ยก็ขอโทษเนาะแม่เนาะบ่ได้บอกเนาะอันขอโทษครับเพิ่นว่าอืม
เพิ่นพื้นแน่แลนปิดปุปิดพี่เหือเพิ่นไว้
เออเออเออเพิ่นดีใจอืม
ยามรู้จักความ
อัน ไปฮอดว่าอังใดหูบ่อันให้ยายห่มผ้าห่มอาเต้เด้ผืนบักไงห่มน้ำอาเต้ที่นอนน้ำยายพุดอืม
อื มล่ะ
ของอันรูปหนาเพิ่นเด้
เออรูปหน้าบัดไปเอ้า
หมอนเพิ่นกับรูปหนาเพิ่น
บัดไปเบิ่งก็ย้อนย้อนเพิ่นว่าผ้าห่มอาเต้เนาะซั่นดอก
เออแม่
เอาวีก่ะ
เป็นรูปอืม
แม่เพิ่นสแกนให้เพิ่น
เออแม่เพิ่นเฮ็ดให้
เออ ทั้งผ้าห่มผมกระซองพื้นผมหมอนก็มี
อืม งัดออกมางัด งัดอิหยังมี iPad iPhone มีรูปแอปเปิลงัดหน้ากากออกให้เฮาเบิ่งที่สวยเออแล้วเด็กน้อยอะไรเรื่องสาเนาะ
มันเป็นมันเป็นตาสร้างเลย
แต่งเอาเด้อหันนมอีนางเลย
แม่นเขาเอิ้นผ้าขาวเด็กน้อยนะ
แม่น
หากว่านี่บ่ได้กินพ่อเถื่อใด
กินยานมเนาะ
อืม
กูก้อยอัน
กินแต่น้ำ
ตามมาคุ้ม
ไผจะเอาให้กินกับบ่เบิดน่ะ
อิหยัง
นมน่ะว่านี่บ่ได้กินได้อีนางน่ะ
อ๋อค่ะ ลูกยีบ่เอาคือบ่กินมันกินแนวอื่น
โดยมันบ่กินนม
กินแต่น้ำ
เขาใหญ่เหรอ
กินแต่น้
คือตกน้ำเริ่มตกน้ำ
บ่
ำน้ำน่ะกินได้เลย
เนาะ
มีแต่ป้อนข้าวกับน้ำโลดมันสิยานมนะ
จักหน่อยนี่เช้าเช้าแข็งนี่เพิ่นแล้วเพิ่นสิเว้าชัดเด้บัดนี้พอเป็นดูๆเด็กน้อยเขายืดห่างเขาเอิ้นยืดเป็นช่วงเป็นช่วง
เออ
เออ
ชี
เพิ่นสิเว้าชัดเด้บัดนี้
เริ่มต้นมามีแต่ไข่
อันมื้อคืน
จะเป็นแนวเป็นนี่ก็ไข่
มื้อคืนข้อยละเลียตัวนั่นโพสีว่าจังได๋ฮู้บ่ผู้อื่นได้หมดลูกสติ๊กไอ้เกลือโตยาวาเด้อเฮาน่ะบ่ทันได้นำหมู่พุ่นน่ะโอ้ยอีหล่าเดี๋ยวสิซื้อมาให้ใหม่ดอกมันบ่เริ่มมันซื้อมาหาอันบ่ครบคน เดี๋ยวสิฝากมาให้กับอันสุยว่าซั่นดอกเออเพิ่นว่า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมักเด้เพิ่นนี่
เออเพิ่นมักท่าแต่งตัว
มักท่าท่าโซเบอร์โซเบอร์
เออเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่บอก
ครับ
ตายเหนาบ่เอ้ยว่ามึงมึงท่ายังมึงก็
มา
อ่าพี่น้องพอกันอยู่เทิงๆต่อเนาะพี่น้องหรือว่า
ท่าพอดีงาม
นะแม่นไปพอกันก่อนอืม
พอกันอยู่ไสเนาะพี่น้องไป ไปพี่น้องไป
คุยกันบ่แล้วดอกอีพ่ออีพ่ออั่นย่านแต่ลูกสาวบ่ได้ของฝาก
อืม
เออ